สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันจันทร์นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เลยมาแล้วหมอขอเป็นนะคะในปักหลังของเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ นะคะดวงนี้นะคะพูดทุกคลิปเลยไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงนะคะ ดูดูเป็นแนวทางนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนเนาะไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะถ้าพูดถึงความรัก นะใบแรกของคุณค่ะมีแต่เรื่องงานเต็มไปหมดเลยคนวันจันทร์สองไม้เท้าหกไม้เท้าสิบไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าแปดเหรียญเรื่องเงินเรื่องงาน เด่นนะคะเพื่อนๆส่วนความรักไม่ค่อยเด่นแม่หมอว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ ยังอยากจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานไปก่อนนะคะมีเป้าหมายนะอยากจะเก็บเงินแต่ความรักคุณก็อยากมีแหละ แต่ลึกๆแล้วคุณอาจจะคิดอาจจะอยากคิดว่าเก็บเงินเก็บทองมั่นคงไปก่อนก็ได้นะคะ มาดูใบแรกกัน ใบแรกของคุณคือสองไม้เท้าเพื่อนๆนะคะสองไม้เท้านี้ นะคุณอาจจะมีงานทั้งงานประจำหรืองานเสริมหรืออยากหาอะไรนะคะเพื่อนๆมาทำเพิ่มเพื่อก่อเกิดรายได้ก็ได้หรือคุณมองถึงอนาคตไกลๆออกไป หรือไม่เกี่ยวกับงานออนไลน์ก็ได้นะคะถือลูกโลกอยู่ในมือถ้าคุณไม่ได้คิดจะเดินทางต่างประเทศต่างชาติก็แปลว่าคุณเป็นคนที่มองการไกล นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ บางคนเนาะนะคะกำลังรอสอบแข่งขันอยู่มีโอกาสนะคะหรือกำลังสมัครงานใหม่นะคะถ้าคุณเป็น The Fool ก็คือยังว่างงาน สมัครงานได้งานนะคะเพื่อนๆนะแต่ถ้าท่านใดที่สมัครแล้วรอผ่านโปร ก็คงจะผ่านโปรแล้วถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ นะ Hierophant เป็นไพ่พระนะแม่หมอบอกเลยว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ยังเมตตาคุณจะเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณคนนะเพื่อนๆแม่หมอว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะค้ำจุนช่วยเหลือให้ประสบผลสำเร็จให้มั่นคงนะคะในหน้าที่การงานนะคะตรงนี้นะ The Empress แม่หมอว่าความสมบูรณ์ความบริบูรณ์ของคุณนะคะจะเกิดขึ้นเนาะไพ่ออกมาในโทนดีแล้วค่ะตรงนี้ขึ้นมา หนึ่งดาบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้ามีปัญหามันเคลียร์ได้ด้วย ความฝ่าฟันของคุณนี่แหละค่ะไพ่ตรงนี้มันขึ้นมาดีมากเลยนะคะ มีปัญหาไว้ให้แก้ไขค่ะเพื่อนๆทุกอย่างนะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะแก้ไขได้หมดแหละ สิบไม้เท้าอาจจะเป็นภาระหน้าที่การงานของคุณที่ไม่สามารถกระจายให้ใครได้หรือไม่เป็นเสาหลักครอบครัว หรือคนวันจันทร์นะคะทำอะไรหลายอย่างมันเลยรู้สึกว่านะคะแบกภาระเยอะหน้าที่การงานเยอะนะคะเพื่อนๆหรือคุณเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วย แต่ไม่ว่าจะถึงอย่างไรนะคะ The Fool นี้คุณก็มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวได้เดินทางไหว้พระ นะคะตรงนี้นะ ไปกับครอบครัวไปกับคนรักก็ได้ นะหกไม้เท้านะคะตรงนี้ อะไรที่คุณทำนะคะเพื่อนๆทำมาเนิ่นนานอะ มันมีเกณฑ์ที่ประสบผลสำเร็จนะบางคนกำลังจะคิดค้าขายเกี่ยวกับออนไลน์เราจะมีคนตามไหมอันนี้นะคะแม่หมอบอกเลยว่า คุณทำทุกวันทำบ่อยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ อย่าย่อท้อนะคะตรงนี้ขึ้นมาไพ่ Victory แห่งความสำเร็จมันเกิดขึ้นแล้วเพียงแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ หนึ่งเหรียญมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินมีคนหยิบยื่นให้เรานะคะช่วงนี้การเงินการทองการทองคล่องตัวมีโอกาสมีโชคลาภด้วยนะคะตรงนี้นะ แปดเหรียญนะคะ เงินสะพัดเลยแหละ เงินคำว่าสะพัดคือเห็นไหมคะ คนนี้ตอกเหรียญ คุณมีเป้าหมายอยากเก็บเงินเก็บทรัพย์นะคะ บางคนรอเงินก้อนหรือรออะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือเก็บเงินเพื่อจะไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือลงอะไรมาขายก็ได้มีโอกาสนะคะ เพื่อนๆขายดีนะช่วงนี้นะคะ เงินเข้ามาหลายทางเลยแหละตรงนี้ ทีนี้มาพูดถึงความรัก ความรักมันเหมือนว่า เอ่อมีคนที่ถ้านะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องความรักมีคนที่เสียใจอยู่ตรงนี้นะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆอยู่นะคะ แต่ว่าหนึ่งดาบคือ ถ้าคุณรอความชัดเจนอยู่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีอะไรที่ชัดเจน แม่หมอว่าคุณจะเคลียร์ความรู้สึกเรามากกว่าที่จะพอละ หลุดจากตรงนี้ค่ะ มาโฟกัสเรื่องที่คุณจะทำเดินหน้าสู่ความสำเร็จของเราดีกว่า จะมานั่งหมกมุ่นทำไมนะคะ ตรงนี้บางท่านอาจจะรอรอวันที่คุณกับเขาจะมาเคลียร์รอวันที่จะชัดเจนบางสิ่งบางอย่าง เพราะเราสร้างกับคนนี้มาเยอะนะคะ แม่หมอว่ามีเกณฑ์สำเร็จนะ มีเกณฑ์ได้เคลียร์บางอย่างนะคะ ตรงนี้ มาดูความรักนะคะนิดนึงนะสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วนะ มีคู่ก็ได้เนาะนะคะ อันเดียวกันของแม่หมอเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ บางท่านอาจจะคุยกับธาตุลมนะคะนะเด่นมาอีกแล้วนะหนึ่งไม้เท้าไอหนึ่งดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุไฟเมษสิงหนู พฤษภลัคนาพฤษภนะ นะคะสี่ดาบ เด็กถือเหรียญธาตุดินกับพฤษภมังกรมีคนอายุน้อยเข้ามาด้วย ความรักมันนิ่งนะคะ เนี่ยคุณพยายามที่จะตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะเพื่อนๆนะมันมันกดดันมันอึดอัดก็ได้ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ Queen ถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ห้าเหรียญ The Sun หกถ้วย Knight ถือถ้วย สามดาบนะคะเก้าเหรียญ ที่ผ่านมาถ้าคุณมีคนคุยค่ะเพื่อนๆคนที่คุยคนที่ชอบ เขาอาจจะวนเวียนกับสิ่งเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะหรือบางท่านนะคะเป็นรักสามเศร้าคุณอาจจะมีคนใหม่มาคุยแล้วคนเก่าของคุณก็มาขอโอกาสแต่ถ้าไม่มีแปลว่า คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่นะคะเขามีคนของเขากลับมาขอโอกาสทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเป็นรักสามเศร้าที่เสียบอยู่ตรงนี้นะคะเสียบแทงทิ่มแทงนี่แหละ นะคะเขาไม่แก้ปัญหาให้เรานะคะเขานิ่งเขาเงียบนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์มันชัดเจนนะคะไม่ใช่เราอยากจะมานั่งทุกข์ใจอย่างเงี้ยเราก็อยากมีความสุขของเราห้าเหรียญมันรู้สึกน้อยใจรู้สึกไม่มีค่าเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะทั้งที่คุณนะคะรู้สึกดีต่อเขามอบหัวใจให้เขาควีนถ้วยเนี่ยเป็นคนที่จริงใจ นะคะเป็นคนที่ใจดีด้วยแหละแต่ณตอนนี้แม่หมอว่าคุณจะเริ่มเข้มแข็งกับความรู้สึกตัวเองได้นะคะเริ่มอยากชัดเจนอะไรบางอย่างแล้วนะคะตรงนี้นะ คุณแม่หมอว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะอยู่กับตัวเอง นะคะมีความสุขมีความสบายใจนะคะตรงนี้ ดีกว่า นะคะมาดูกรณีคนที่โสดนะคะมาดูคนโสดกันนิดนึงนะ คนโสด The Empress นะคะ หนึ่งไม้เท้า ไนท์ถือเหรียญ คนโสดบางคนนะคะ เก็บความรู้สึกหรือ นะคะ มีความอาจจะเป็นคนที่คุณชอบแล้วรู้สึกอยู่ไกลกันหรือเปล่า หรือเขานิ่งๆไป นะคะ ไพ่คามา เด็กถือเหรียญ นะคะ หนึ่งถ้วย Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะคะ คิงดาบ เดทนะคะ คนโสดเพิ่งไปจบอะไรกับใครมานะคะ ตรงนี้หรือห่าง อันนี้เดทพิจิกลัคนาพิจิกนะคะพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้หรือคุณไปจบอะไรกับใครมาที่ความสัมพันธ์มันซ้ำซ้อนกับคนอื่น หรือเขาไม่เปิดใจให้คุณนะคะ ตรงนี้นะ นะหรือเขามีคนของเขาแล้วแม่หมอว่าเขามีเจ้าของมีแฟนแล้วก็ได้ทำให้ความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่า คุณพอแล้วอ่ะ คุณเหนื่อยแล้วเพื่อนๆเริ่มคิดได้ นะเริ่มอยากได้อะไรที่มันดีๆ มันใหม่ๆ หรือที่มันใช่และชัดเจนกว่านี้ นะคะคิงดาบเนี่ยนะคะเป็นคนที่ใช่และชัดเจน แม่หมอว่าความรักบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันได้ด้วย หรือทัศนคติมันไม่ตรงกันอะนะคะ The Chariot กับอันนี้นะคะ เป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยเข้าใจ นะด้วยนะคะ บางท่านนะมีประเด็นนี้ แต่บางคนมีประเด็นที่ นะที่เขาไม่ได้มีเราคนเดียวอ่ะเขาอาจจะยังมีคนอื่นอยู่นะ ถ้าเขาบอกเขาจบกับใครดูให้ดีนะคะ เขาอาจจะยังมีใครอยู่ด้วย แต่แม่หมอว่านะคะไพ่มันจบขึ้นมาแล้วอ่ะ แล้วคุณเลือกที่จะ move on แล้วด้วยเป็น The Fool เริ่มที่จะชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง มาโฟกัสเรื่องที่คุณจะทำซะมากกว่านะคะ ตรงนี้ ทีนี้มาดูการเงินการงานนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ การเงินการงาน เดินหน้านะคะ The World ถ้าถ้าคุณไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติหรือเดินทางต่างประเทศก็แปลว่า นะความบริบูรณ์ความสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆนะคะ ได้ฉลองในสิ่งที่คุณทำบางคนรอวีซ่านะคะ Justice กับ The World รอวีซ่ารอ รอเงินบางสิ่งบางอย่างมีเกณฑ์ได้ด้วยนะคะ สิบถ้วยนะคะ บางคนทำงานกับครอบครัว Strength เป็นภาวะที่ต้องหนักและเหนื่อยแต่ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่นะคะ ตรงนี้มีโอกาสที่จะได้วางอะไรใหม่ๆทำโปรเจกต์ใหม่ สี่ไม้เท้ารับราชการรัฐวิสาหกิจถือว่าไปได้ดีนะคะ ตรงนี้ The Star นะคะ หนึ่งเหรียญคุณมีโชคจริงๆด้วยนะคะ หนึ่งดาบ The Empress นะคะคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ช่วงนี้ ชาววันจันทร์นะคะ คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองสิ่งใดที่ทำแรกๆจะเป็นไพ่เพจก็คืออ่าเล็กๆนะคะ นานๆไปมันก็จะค่อยๆเติบโตนะคะ แล้วก้าวหน้าและพัฒนานะในสิ่งที่คุณทำแต่มันต้องใช้เวลานิดนึง นะคะเนี่ยนะคะความอุดมสมบูรณ์มาแล้วนะคะพืชพันธุ์ธัญญาหารนะที่สิ่งที่คุณทำมันก็จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ค้าขายถามว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาได้ของขวัญของฝากนะคะเงินโบนัสเงินตกเบิกได้ด้วยนะคะตรงนี้นะมีความมั่นคงในสิ่งที่คุณทำนะไพ่มันขึ้นมาได้เฉลิมฉลองนะคะจัสติกเนี่ยอาจจะเป็นถ้าเป็นราชการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือไม่ก็ได้เลื่อนปรับเงินเดือนบางอย่างได้ด้วย หรือบางคนรอวีซ่านะคะที่จะไปต่างประเทศมีเกณฑ์ผ่านนะคะสองใบนี้นะนะคะแม่หมอขอไพ่ รายจ่ายก็มีนะคะคนวันจันทร์แม่หมอนะคะไม่อยากจะพูดถึงเพราะทุกคนมี ขอไพ่สรุปและแนะนำคนวันจันทร์ดีกว่า ให้จะแนะนำยังไงกับความรักนะคะก่อนเนาะ แปดเหรียญขึ้นมาสองรอบแล้วเนี่ยค่ะตรงนี้เนาะ นะคะเงินทองนะคะเพื่อนๆเริ่มสะพัดจริงๆด้วยอาจจะเข้ามาหลายทางไนท์ถือถ้วย ถ้าใครมีปัญหาก็จะได้กลับมาคืนดีนะคะเพื่อนๆบางท่านนะไพ่มันขึ้นมาหรือมีคนมาง้อคุณ นะคะ ทำพลนนะคะ สิบไม้เท้างานเยอะงานมากเนาะ ไพ่คามาเนี่ยไพ่ของคุณขึ้นมานะ ถ้าท่านใดมีปัญหามีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากันนะคะหกถ้วยนะคะและจัดเมนเนี่ยนะคะมันเหมือนคนที่เป็นคู่บุญคู่กรรมกันที่ตัดกันไม่ขาดสำหรับบางท่านนะมีโอกาสมากลับมาง้อมาคืนดีกันนะคะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ถ้าโสดแม่หมอว่าถ้าคุณจบกับใครมานานแม่หมอว่าคุณไม่ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครมันเหมือนคุณอยากเป็นอิสระและโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหน้าที่การเงินการงานไปก่อน นะคะแต่ถ้าเรื่องเงินเนี่ยมาเต็มเลยนะคะมีโอกาสเดินทางไกลนะคะ เนี่ย มีโอกาสเดินทางต่างประเทศด้วยเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้น นะคะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างแล้วมันดีขึ้นนะคะ สิบไม้เท้าถามว่างานเยอะไหมงานเยอะงานมากนะคะคนวันจันทร์เนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แต่เงินทองถือว่าเริ่มดีขึ้นเริ่มมั่นคงกว่าเดิม นะคะมองเห็นทิศทางการเงินมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ขอบคุณคนวันจันทร์นะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะสวัสดีค่ะ